ถ้าคุณไม่กดไลค์คลิปนี้ผมจะตาย
เซนครับ Official
ไปลุงเข้าบ้านกันดีกว่า
ที่นี่มันมีอะไรนี่
ที่นี่มันมีอะไรก็ไม่รู้ไปลุงแต่เฮ้ย
ตัวอะไรวะเนี่ย
ลุงตัวอะไรอะ
อีหาปกป้อง
ไอ้นี่อีกแล้วเหรอเนี่ยวันนี้หนุ่มมาเจอนานอะไร
อ๋อ
จะพาไปผจญภัยไปเปล่า
ผมจำได้แล้ว ผจญภัยอีกแล้วเหรอเขาก่อนนี่โหเกือบเตะเกือบตายเลยเนี่ย
เขาก่อนเงินก็ไม่ได้โว้ยจะทำอะไรอีกเนี่ย
รอบนี้มีอยู่แล้วแหละ
ฮะ
มีอะไรไอ้หนุ่ม
ตามสิ เดี๋ยวจะพาไปผจญภัย
ไปลุงไปลุงไปลุงนี่มันดินตัวเดิมมาเนี่ยลุง
รู้ว่าใช่นะไปตามมาเถอะไป
มาแต่พ่อยมตามมานี่แล้ว
ถ้าไม่ได้เงินบัวแน่ถ้าไม่ได้เงินบัวแน่นอน
ลุงก็ไปโบกหัวมันเฮ้ยแต่หมู่บ้านเราไม่ใช่เหรอมันจะมีผจญภัยได้ไงอ่ะหมู่บ้านเราเนี่ย
ใช่ดิไม่มีอะไรมีแต่ไม้
ฉัน ทำที่ผจญภัยไว้อยู่แล้วนะฮะ
นะ ทำไมนะวะ
ไปไหนอ่ะไม่เห็นมีเลยอ่ะอะไรเนี่ย
มานี่เลย นี่
แดนลึกลับมาก
ต้องเข้าไปในบ้านหลังนี้
ลุงแยกผมอ่านทำไมเนี่ย
สวัสดี
ไปเข้าไปดิเข้าไปอ๋อเข้าไปดิ
มา
เดี๋ยวลึกลับลึกลับยังไงไม่เห็นมีเลยเนี่ย
นั่นมันบ้านไอ้แก่นะไม่ใช่ว่าไอ้แก่จมูกยาว
ลองมองตรงนั้นสิ
เฮ้ย ลุง
อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวลุงแป๊บ
เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ
มันคือแดนลึกลับที่ฉันสร้างไว้เพื่อให้พวกนายผจญภัยไง
โอ้ยมาเร็ว
เฮ้ยเดี๋ยวลุงไปแป๊บนึง
มาดูในนี้ดิ
อะไรลุง
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย ทำไมมันเป็นเนี้ยอุ้ย โคตรเท่เลย เฮ้ยเธอเป็นคนสร้างเหรอเนี่ย ดูดิแต่มันออกไม่ได้มันมีบล็อกล่องหนเหรอเนี่ยตรงเนี้ยบล็อกล่องหนนี่เดินไปไม่ได้
ใช่ สู้ๆนะ
ใช่แล้วมันเดินไปไม่ได้อะจามี่
เฮ้ยเอาไปไหนแล้ว
หาทางอ่ะ
เหรอ
สู้ๆนะ
ไปลุงเพื่อเงิน
ไอ้จุ๊บ โอ้ยโอ้ยดูร้อนร้อนร้อน
ลุงเจ็บไหมลุง
เจ็บดีลาวาด้วย
โอเค
จะสิงเป็นดินแล้วนะ
ลุงเดี๋ยวผมจะโดดไปลุง
ไอ้ลุงร้อน
ชึบอ๋อเรียบร้อยลุงเฮ้ยแล้วเธออ่ะเอาหายไปไหนอ่ะเฮ้ย
มัน
ฉันอยู่นี่ไง
โอ้โหเนียนเกินกับมองไม่เห็น
ไปแล้วนะอาจุ๊บ
ลุงตามผม
รีบโดดมา
ชึบเฮ้ยสวย
งั้นฉันไปก่อนนะ
เฮ้ย มันมีสองทางอ่ะแซมมี่
ลุงเดี๋ยวเราแอบ
ฉันไปก่อนละ
เจอกัน
มันมีสองทาง
ลุงเราแอบส่องข้างล่างได้ไหมเนี่ย
เหมือนจะไม่ได้นะมันติดอะไรก็ไม่รู้มันติดบล็อกล่องหนน่ะ
ลุงมันมีลาวากับน้ำลุงเรื่องอะไรลุง
โอ้ยมันมีเลือดน้ำอยู่แล้ว
ลุงเป็นไงบ้าง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เป็นไงบ้างลุงรอดไหม
โอ้ยรอดก็แย่แล้ว
ลุงอยู่ไหนเนี่ย
ข้างหลัง
เอาเฮ้ยเอาลุงไม่รอดเหรอ
ทางปลอม
เอาลุงลงมาลุงแปลว่าทางนี้ไม่รอดใช่ไหมลุง
ใช่แล้วนะอย่าเข้าไปเลยมันอันตรายไปลาวาอาแกลงไปก่อนดิ
เอาแล้วลุงลงไปทำไมอ่ะ
ลุงลื่น
โอเคลุงชุบโอ้ยโอ้ย
โอ้ยเย็นจังเลย
รอดได้ไงเนี่ยลุง
ไม่รู้มันเป็นน้ำไงทำมากๆไปไปต่อไปต่อ
ไปลุงเดี๋ยวไป
อ่ะเอาชิบหายละ
ลุงเป็นหนึ่งนะผมอ่านก่อน มันมี spawn point ด้วยลุงลุงไม่มา checkpoint ก่อนนะลุง
โอ้ยไม่ใช่แล้วลุงติด
ตรงนี้มันมีเป็นไม้กับเพชรลุง ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบว่าให้เราเลือกแน่เลยว่าทางซ้ายหรือขวาดี
แล้วทำไงอ่ะ
เดี๋ยวผมจะไปทางซ้ายแล้วลุงไปทางขวาลุงลงไปก่อนเลย
โอ้ยโอ้ยชิบหายแล้วโอ้ยเออจะ
<laughs> โอเคดีเราไม่ไปทางนั้นโอ้มันเป็นกับดักนี่เองโอ้แต่เราคิดไม่เป็นไรเดี๋ยวลุงก็มา
อ่ะไอ้มาแล้วไอ้ <coughs> ลุงกับปุ่มกันนะปุ่มอันชุบอันชุบ
ไปลุงทางนี้ลุงถูกต้อง
ใช่เหรอแน่ใจเหรอกดดิ
ไปโอ้ยเป็นไงลุง
โอ้ยแกนี่เก่งจริงๆเลยดวงโคตรดี
ไปลุงไปต่อไปต่อลุงอย่าเพิ่งหยุดก่อนลุงใจเย็นดิ
อะไร
ลุงค่อยๆไปดิลุงอาจจะมีกับดักก็ได้นะ
เออว่ะ
ไปลุงไปค่อยๆมาลุงตามมาลุงลงมาผมคิดว่าทางนี้มันต้องมีนี่ลุงมีจริงๆด้วยเป็นเพชรกับถ่าน
เอ้ยเดี๋ยวลุงขุดเพชรเอง
โอ้ยลุงมันมีอันเดียวดิ งั้นลุงขุดก่อนแล้วกันนะ
ได้เลยแต่คุณขุดเพชรแล้วกันรู้ว่าลุงอยากได้เพชรมากๆเลยนะถ่านของลุงเบื่อแล้วเดี๋ยวคุณลุงขุดเพชรแล้วกัน
มันเอาที่ขุดหินมาขุดเพชรได้ด้วยลุง
ไม่รู้อะนะอาเจิบเฮ้ยรอดเว้ย
ใช่ลุง
รอดดิ
เฮ้ยแล้วถ่านเป็นไรลุง ขุดดีไหมนะไม่ขุดแล้วกันถ่านน่าจะไม่รอด
ลงมา
ชึบ ไปลุงพอลุงเอาต่อไปสบาย
ไปต่อไปแซมมี่ไปกระโดดเว้ยเอาเลยเดี๋ยวลุงไปก่อนเลย ชึบ ชึบชึบ
เฮ้ยลุงโคตรเก่ง
แน่นอน
ลุงรอผมแป๊บลุง
รีบมารีบมา
ไปลุงไปลุงกดปุ่มพร้อมกันนะลุง
ได้เลย1 2 3
อะไรลุงเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไอ้แซมมี่ เราโดนหลอกควายว่ะ
เฮ้ยลุงจะมาหลอกควายยังไงลุงเดี๋ยวนะผมโดดก่อนลุงอยู่นี่ลุงรอก่อนชึบ ชึบ ชึบ มันก็ถูกแล้วไม่ใช่ลุงมันก็ไม่มีทางไปลุง
นั่นดิทำไงดีอะท่านผู้ชมคิดว่าทำไงอะเดี๋ยวลุงงงว่ะ เฮ้ยไอ้นี่จะเหลี่ยมลุงนี่นี่แน่
โอ้ยเอ้า
อะไรวะเนี่ย
เอ้า
โดนหลอกควายจริงด้วยรอดเฉย
เอ้าลุงถ้าแสดงว่าตอนแรกถ้าเราโดดตกลงมาเราก็รอดดิ
เออว่ะนะไปไปต่อไปต่อ
เฮ้ยแบบนี้แปลกๆไว้ที่นี่โอ้ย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 
โอ้ยไอ้นี่มันโง่
อ้าวลุงอยู่ไหน
มาตามนี่ตามมา
เรื่องนี้มันคืออะไรลุง <coughs> สัมภาษณ์กันเลยลุงเขาบอกว่าคำถามว่า คำว่าว่าสั้นแปลว่าอะไรลุงคุณดูคอมเมนต์ด้วยนะครับคุณดูคิดว่าแปลว่าอะไรเดี๋ยวคอมเมนต์นะครับระหว่างแปลว่าถูกต้องกับแปลว่า ตามนั้น ลุงคิดว่าอะไร
ลุงคิดว่าถูกต้องอ่ะเดี๋ยวลงไปนะ
ให้ลุงผมไปด้วยถูกต้องลุง ชึบชึบขอผ่านขอผ่าน โอ้ยลุงผิดแล้วเนี่ย
ผิดดิว่าสั้นแปลว่าตามนั้นแหละ
ลุงลงไปดิ ชึบขอรอดขอรอดขอรอดสาธุสาธุ
โอ้ยรอดเว้ย
เฮ้ยลุงไปต่อลุง ลุงอันนี้คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้อะลองเปิดดิ
ลุงผมว่าอาจจะมีแท็บก็ได้ลุง
เอ้ยลุงเช็คแป๊บ อาจจะมีกับดักนี่
เฮ้ยลุงเพชร
เฮ้ยอย่าเพิ่งหยิบ เผื่ออาจจะมีกับดักก็ได้นะถ้าหยิบไปอ่ะ
ลุงเช็คก่อนลุงเช็คก่อนอันตรายมากๆเช็คก่อน ผมว่าไม่น่าจะมี ชุบเรียบร้อยมีไหม
ไหนวะเฮ้ยชุบชุบเฮ้ยเสียงอะไรวะไม่มี
ลุงเรารวยแล้วเราได้เพชร
เอ้ขอบคุณมากเจ้าดินเจ้าดินอยู่ไหนเนี่ยเจ้าดิน
โอ้ยเจ้าดินอยู่ไหน
โอ้ยโอ้ยเรารวยแล้วเว้ย
ลุงแล้วต้องไงต่อเนี่ยเราออกยังไงเนี่ย
ไม่รู้นะไอ้เจ้าดินอยู่ไหนวะเนี่ย
ไม่รู้อะลุงเด็ดเดี๋ยว ลุงผมว่าบล็อกนั้นแปลกๆไหมลุง
เฮ้ยมันเนียนอยู่นั่นไง
เฮ้ยเจ้าดินแล้วออกไงเนี่ยฮะฉันเสร็จแล้วใช่ไหมฉันได้เพชรมาแล้วคือจบยังจบแล้วเหรอจบยังเนี่ย
อะไรอ่ะ ใช่แล้วก็จบแล้ว
อ่ะจบยังฮะ
ว้าลุงทำไงต่ออะลุง
กระโดดลงไปสิ
ไม่ใช่โดดลงไปไหนอะ มันไม่มีแล้วดิ
ไม่มีเลยจบแล้วเหรอพาพวกฉันขึ้นไปข้างบนด้วยนะไอ้เจ้าหนูไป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 
บอย นี่ไปพูดตัวนี้มันคือตัวอะไรกันเลยนะรู้สึกหน้าคุ้นๆเหมือนกันเยอะเหมือนกันไปบอยไป
ผม
บอย
ครับ
เห็นข้างหน้าไหม นั่นมันคือสิ่งที่เราตามหาหรือเปล่าบอยเอาบอยไอ้บอยบอยหาย
นี่ครับ อ่า อยู่นี่ครับนี่ผมนี่ครับอยู่นี่ครับอยู่นี่
เอาโทษที บอยนั่นคือสิ่งที่เราตามหาหรือเปล่าบอย มันคือนี่ไงที่เขาบอกกันว่า
ใช่ครับ อ่า
แดนลึกลับไง ไปเร็ว
โอ้
วิหารต้องสาบ
ครับ ทำไมคุณคุ้นจังครับคุณ
ไอ้ทองเนี่ยเหรอทำไมสึกทองของคุณเฮ้ย ไอ้เอาหายเฮ้ยทองหาย
ฉันอยู่นี่
เอา ว่าไงเฮ้ยแกอีกแล้วเหรอ
โอ้
ครับ
แกอีกแล้วเนี่ยฮะเขาก่อนนี่ได้ข่าวว่า
โอ้
ใช่ครับ
ไล่พวกฉันเนี่ยเกือบตายเลยมีอะไรอะ
โอ้
ที่นี่คือที่ไหนเนี่ย
อันนี้คือแดนลึกลับที่ฉันสร้างขึ้นมาไง
ว้าว
เพื่อที่จะให้นักผจญภัยไปผจญภัยข้างในนี้
ว้าว
โอ
แล้วก็รับส้มบัติไป
โอ
บอยคิดว่าไงบอยคุณเข้าไหมไม่เข้าแล้วไปกันดีกว่าไปบอยไป
้ อืม
อ้าวแล้ว
อ้าว
หยอก
ฉันอุตส่าห์สร้างนะ
หยอกหยอกเนี่ยใช้เข้านะคิดตังค์ปะเนี่ย
ได้เลย
โอ้ข้าวครับ
คิดตังค์ปะเนี่ย
ได้
คิดตังค์เปล่า
ไม่คิดตังค์
คิดตังค์ไหมเนี่ย
โอเคไปบอยตามมาบอยแล้วเจอกันนะ
ระวังตายนะครับ
เอ้ยขอบคุณที่ชมมากตายก็แย่แล้วไอ้นี่แช่งนี่หว่าเจอกันเจอกัน
โอ้
เดี๋ยวฉันรอรับตรงทางใช้เจ๊ไทยนะครับ
เจอกันครับบายบอย
มา
บอยรีบไปนะบอยฉันว่านะชาวก่อนนะจำได้ไหม
มาครับมา ไม่มีอะไรครับ ไม่อันตรายอืม
ชาวก่อนมันเหลี่ยมเรารอบนี้มันต้องเหลี่ยมเรามากกว่าเดิมอะไรเนี่ยบล็อกแล้วหน
ใช่ครับ ใช่ครับ
เฮ้ยบอยทำไมเป็นเงี้ยข้ามันมีรู้สึกมีหีบสมบัติด้วยบอย
บอกอะไร โอ้
เราต้องไต่ไปเพื่อไปเอาหีบสมบัติบอยอย่าเพิ่งลง
ว้าว ผมลงทางไหนดีครับ
มันมีปุ่มขวากับปุ่มซ้ายนั้นใช้ไป
ขวาร้าย
เอาบอยไปทางขวาบอยบอยไปทางขวา
ซ้าย ดี ทางนี้เหรอ
เอาไปทางนู้นทางนู้นทางนู้น
ทางนี้เหรอครับ
ไปเลยบอย
ผมลงแล้วอา
เออ บอย บอยตายแล้ว เอ้ยเจ้าทองเอาบอยมาที เฮ้ยโอเคตรงนี้เอาบอยเอา
เฮ้ยโอ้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 
บอยเอาเจ้าทองเสกมาแน่เลยบอยลงไปดิลงไป
โอ้ ใช่ครับโอ้
ลงไป
โอ้โอ้โอ้โอ๊ย
เฮ้ยบอยเอาบอยตายอีกแล้วเอ้ยนั่นไงเจ้าทองอยู่นั่นไง
ยังครับยัง
ยังอยู่เหรอเฮ้ยทางนี้ถูกต้องแน่เลยฮึบเจ้าบอย
อยู่ครับ โอ้
นั่นไงเจ้าทองอยู่ข้างล่างไงเจ้าทองอยู่ข้างล่างนั่นไง
ครับไททัน โอ้เจ้าทอง
เอ้ยมันกำลังโยนหน้าไปบอยโดดไปบอยโดดไป
โอ้ อุ๊ย
ฮึบโอ้ยบอย
อุ๊ย
บอยตายเยอะ ฮึบโอเคบอยฉันรอดบอยเอ้าเกิดนี่เหรอสวยงามมากๆ
โอ้ โอ้อ้าโอ้อ้า
บอยแกไม่ต้องวามมาแกอยู่นั่นแหละเอาเจ้าทองมาดิว่าไง
สู้ๆฮะ
ครับผมบอยโดนมาเดี๋ยวฉันดูก่อน ฮึบโอ้ชึบ
ปึ๊บ ว้า
ชึบโอ้ยโอ้ยเจ้าทอง โอ้ยตายอีกแล้วโอ้ย
โอ้
ดูใจจังแฮะโอ้ยโอ้ยเจ้าบอย
โอ้โอ้
โอ้ยเจ้าบอยผ่านแล้ว
ฮ่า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 
โอ้ย มาเอาจริงกันนะ
ตั้งใจครับนายท่านตั้งใจจริง
ฮึบ บอยผ่านแล้วยูฮู
ยอดเลยครับ
เจ้าทองไปไหนอะเจ้าทองอะ
เออ เออไม่รู้ครับอยู่ข้างล่าง
เจ้าทองไปไหนอ๋อจะไปเถอะไปต่อชึบ
อันนี้คืออะไร
บอยสบายบอยชึบไปชึบบอยบอยข้างหน้ามันเป็นอันตรายแล้วเฮ้ยนี่เราเหลี่ยมได้ไหมเนี่ยโอ้เหลี่ยมไม่ได้นู่นเหลี่ยมได้ถูกใจไปบอยตามมา ชึบ บอยค่อยเดินมาบอยมีลาวาข้างล่าง
ปึ๊บ โอ้
ชึบชึบน้องไต่บันไดน้องไต่บันไดค่อยๆไต่โอ้ย
โอ้ โอ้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 ร้อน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 
ตกใครโดนอะไร โอเคเฮ้ยชึบชึบชึบค่อยๆไต่ไปบอยค่อยๆไต่ชึบ
โอ้ย
ชึบค่อยๆไต่ไป
โอ้ยโอ้ย
ชึบลงค่อยๆลงค่อยๆลงชึบ
โอ้ย โยโย
ชึบ โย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 เฮ้ยลาวาลาวาชึบชึบ
โอ้โอ้ โอ้โอ้
อุ้ยอุ้ยตรงนี้อันตรายบอยชึบชึบ
โอ้
ชึบโอ้ผ่านแล้วเว้ยชาวบอยชึบมั้นก็ไม่ได้ยากเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ โอ อ้าว อ้าว
บอยต่อไปมีสองทางบอย
อะไรครับ ไหน
ฉันไปขวาแล้วกันนายรอนี่นายรอนี่ก่อนไปคนละทางอย่าเพิ่งไปนะ ชึบ คุณพลาด โอ้โห
อ้าว
บอยฉันตายฉันพลาดเฮ้ย มาแล้วมาแล้วโอเคเชฟพอยไปบอยทางนั้นผิดทางนี้ถูกไปนี่ไงทางนี้ถูกบอยตามมา
ว้าว ไปเลยครับ โว้
ต่อไปต้องให้กดอะไรเนี่ยเก้าอี้แน่เลย
กดอะไรเนี่ย
ชึบ
กดเก้าอี้
โอเคบอยมา
นายท่านไปก่อนกันเลยครับ
สวยงามต่อไปเราต้องโอเคชึบโดดยึง
โอ๊ย
ฟับผ่านเว้ยบอยลงมาเร็ว
โอ้
<laughs> บอย
เออ
ลาก่อนเดือ
อ่า
จำได้บอย <laughs> แกบอยก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ยบอยลงมาเร็ว บอยลงมาเร็ว
เอามาแล้วครับ
บอยลงมา
เออ
ลงมา สวยบายบอยลงมา <coughs> ต่อไปเราต้องหาปุ่มแน่เลยบอยต้องหาปุ่มเร็ว
โอ้ โอ้อันนี้คืออะไร ว้าว ปุ่ม
หาเลยบอยหาทุกปุ่มเลย
ปุ่ม
หาทุกกล่อง
ปุ่มไหนปุ่มปุ่มปุ่ม
หาทุกกล่อง ไม่เห็นมีเลยวะ
ไม่มีอะครับ
ไหนเดี๋ยว
ผมไม่มีเลยอะอะไรครับ
ชึบ ฉันเห็นกล่องอยู่ข้างหลังอันนึง
ฮะเดี๋ยวเลย โอ้
นี่ไงเจอแล้วปุ่ม
ว้าว
เฮ้ยมันเหลี่ยมกล่องกล่องซ่อนกล่องนี่ไงกล่องอยู่ข้างหลัง ไปต่อ
โอ้
ชึบ เฮ้ยบอย
ว้าว
สอบไว้กันสิบปุ่มแดงคือสปาไว้คำถาม ม้าอะไรสีแดงคนดูคอมเมนต์ด้วยนะอีโอเคคนดูคนท่านผู้ชมอย่าลืมคอมเมนต์นะครับว่าม้าอะไรสีแดง
โอ้
ม้าระหว่างม้าทาสี
มาสีแดง
กับม้าเขือเทศ ม้าเขือเทศเหรอก็ไม่แต่ม้า
ผมเลือกม้าทาสีกันนะครับอ้า
รอดไหมรอดไหมบอยรอดไหม เฮ้ย บอยรอดเหรอ
ได้ครับ
เฮ้ยม้าทาสีถูกเฉยโอเคแปลว่าม้าสีแดงอ๋อมันไม่ใช่ม้ามันต้องม้าเขือเทศอันนี้ม้าทาสีถูกแล้วเพราะมันถามว่าม้าอะไรไม่ใช่ม้าอะไรม้าต่างหากถูกต้องโอเคไปต่อ ชึบโอเคผ่านแล้วเว้ย
อ๋ออันนี้คืออะไรครับ
ไปบอยต่อ เฮ้ยไอ้ทองมันขำแล้วว่ะบอยเฮ้ยมันต้องเป็นขำไอ้บอยไอ้ทองไอ้
โอ้
นี่เฮ้ย ในนี้มีชุดเอาไปคนละชุดเลย
ครับผม
ขำอะไรวะอ่ะ ก็ต้องเป็น
ยังไม่ถึงเส้นชัยอีกเหรอ
ยังไม่ถึงว่าจะถึงแล้วไม่ต้องห่วงหรอก
เฮ้ย โอ๊ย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 
นี่เอาเพชรไปด้วยเอาเพชรไปด้วยห่วงเพชร ไปบอยไปต่อเฮ้ยตัวอะไร
เฮ้อ เออ เออเออ
ตัวอะไรบอยมันที่ฉันถีบไหม
เออ ขวัญเอ้ยขวัญมา
ขวัญไว้ขวัญมาไปเลยบอยสู้ๆ
เฮ้ยเฮ้ยก็มาดิครับก็มาดิโอ้
ไปเลยไปเลย
สู้ๆนะคะ
บอยตีมันบอยสู้มันซอมบี้
โอ้นายท่าน
ฉันเองลงมาลงมาบอยลงมาบอยลงมาฉันเองเฮ้ยคนละทีเลยตีเป็นปองตีเป็นปอง
โอ๊ ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยเออโอ๊ย
ตีเป็นปองตีเป็นปองตีเป็นปองปีบอยตีเป็นปองปีปองปีปองปีปอง
มาดิ ปิงปองปิงปอง วันนี้ยังไงโอ
เอ้ย สวยเอ้ยคน้แช่คนแช่คนแช่
อ้าว
โอเคครับ
โอ้ ครับ
ไปต่อบอยลบ
โอ้อันนี้คืออะไร
ชุบ
อ้าว
ไปต่อ
นี่ ฮ่าๆๆโอ้
เฮ้ยในนี้มีที่ขุดบอย
ที่ขุด
ที่ขุด
อ่านี่
ระหว่างเพชรกับทอง
นี่ผมมีนี่ฮ่าๆๆๆ
นั้นบอยขุดเพชรเดี๋ยวฉันขุดทองไม่เอาดีกว่าอ่ะบอยขุดเลยก็อ่ะ
อ้าว
บอยขุดเลยอ่ะให้บอยขุดดีกว่าอ่ะบอยขุดฉันรอดูอ่ะฉันช่วยขุดฉันช่วยขุดฉันช่วยขุดเลยบอยรอดไหม
โอ้ อา
รอดไหมรอดไหมรอดไหมดูก่อนเผื่อรอด ไม่รอดหรอกบอย
รอดครับ
อ่ะรอดเหรอ ถ้าลองขุดดีกว่าฟันให้ลองขุดอีกฝั่งหนึ่งแป๊บนึงนะโอ้ดูขุดไม้ขุดทองมันยากมากเลยบอยฉันลองขุดทองแป๊บนึงนะฉันไม่ใช่นักขุดทองนะแต่ฉันก็ขุดทองเฉย
ใช่ครับ
ไอ้ตรงนี้มันก็มีลาวาเหมือนกันนะแต่ว่าฝั่งนี้น่าถูกโอเคฉันไปฝั่งนี้แล้วกัน หรือรอดจริงด้วยบอย
โอ้ อันนี้คืออะไรครับนายท่าน
เขาบอกว่า จงแข่งกัน
ฮะ
ถึงเวลาแล้วบอยที่เราต้องแข่งกันบอย
แข่งอะไร แข่งอะไร
นี่ไงแข่งขุดไงบอยบอยห้ามใช้ที่ขุดหินนะมานั่งโกงกันไปโอเคไหม
โอ้ ได้ครับให้ผมใส่กล่องไว้แล้วครับ
มาแต่ก็โอเคมาบอยพร้อมยังนับนะ
ทางนี้ก็ได้ครับอาได้ๆๆ
หนึ่งสองสามขุด
อา 2 3
ฮึบ
โอ้
โอเคอันนี้ใช้ที่ขุดอ๋อใช้ดินใช้ดิน
โอ๊ยเฮ้ยไม้ โอ้
ใช้หินใช้หิน
ดินดิน นี่ๆหินหิน
ใช้ดินใช้ดินใช้ดิน
ใครจะเป็น
ดิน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 
หินไม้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 
คนถึงก่อนนะ
ไม้
หิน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 เอาบล็อกดินเอาบล็อกไม้บล็อกไม้บล็อกไม้
เอาปูน เอาโอ๊ย อ้าวเออเออนี่ๆๆนี่เอาเออ
เอาบล็อกไม้บล็อกไม้แล้วบล็อกไม้แล้ว เอาต่อไปเอาบล็อกหิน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 เอ้ยผ่านแล้วเอ้ยไปต่อเฮ้ยนี่ไงปุ่ม้ฮึบเฮ้ยผ่านแล้วเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เออ โอ้ โอ โอ้ อ้าว
Wither sword โอเคเอามาหุ้ยทองเต็มเลยเพชรเต็มเลยหุ้ยเอาให้หมด
โอ้ โอ้
เรียบร้อย ฉันชนะอ่ะบอยอ่ะฉันแบ่งครึ่งหนึ่งฉันมีน้ำใจนักกีฬาเอาไปครึ่งหนึ่งเราอย่างนั้นเรามาด้วยกัน
ฮ่าๆๆอ้าว โอ้นั่นน่ะคืออะไรครับ
มันเป็นรู้สึกจะเป็นดาบ
นั่นคืออะไรครับ
Wither sword สักอย่างนะดาบโคตรเท่เลยบอย
โอ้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 อา
ใจเย็นๆกันฮะ
เอ้ยนี่ฉันผ่านหรือยังเนี่ย
ใจเย็นกันฮะ
ฉันผ่านหรือยังจบแล้วเหรอ
เรียบร้อยแล้วฮะ
วู้ฮู้บอยบอยอยู่ไหนวะเนี่ย
ผมอยู่นี่
ลงมาบอยผ่านแล้ว
เอออุ๊ยโอ้โอ้
เรียบร้อย แล้วฉันออกจากที่ยังไงพาฉันออกไปหน่อยสิเร็ว
ใช่ๆ
เร็วออกไป
ได้เดี๋ยวใช้ภาวะไปนะ
หนึ่งสองสามกระโดดบอยหนึ่งสองสามปึ๊บเอาละครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างสำหรับคลิปคนรวย vs คนจนในฉบับแบบบ้านใต้ดินนี่นะครับก็สำหรับท่านผู้ชมคนไหนเนี่ยชอบอะไรมากกว่ากันหรือว่าชอบคนรวยหรือคนจนมากกว่ากันก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับสนุกหรือเปล่าอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับผมนะก็คอมเมนต์เยอะเลยนะครับชอบอ่านคอมเมนต์นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมแซมคนรวยจ้าน้องบอยลุงมะขามหรือป้าที่รักทุกบทก็จบกันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผมวู้ฮู้อย่าลืมกดติดตามช่องไซโคนไฟโลนแล้วก็ปาราเฟลใต้คลิปด้วยกันนะครับขอบคุณมากนะครับทุกคนบ๊ายบายครับว้าว
ใช่ครับ ครับ อ๋อ
โอเคครับคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์ด้วยกันนะครับมาผมก็ขอแนะนำอะไรนิดนึงครับตอนนี้ผม live stream ทุกวันที่แอป Nono Live นะฮะอย่าลืมมาติดตามกันนะครับปกติเนี่ยจะไลฟ์ทุกวัน6โมงเย็นนะครับแต่อันนี้ขึ้น5โมงก็ไม่เป็นไรนะฮะไลฟ์ทุกเกมนะครับ Free Fire Minecraft LL GTA นู่นนี่นั่นมีหมดเลยนะครับลิงก์โหลดใต้คลิปนะครับ